มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะในช่วงนี้ฝนตกหมดอาทิตย์นะคะ บ่ได้ไปไสมาไสไปทำงานอย่างเดียวกลับบ้านนอนค่ะ เข้าป่าผ่าดงก็บ่ได้ไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะฝนตกมันเป็นตาย้านเนาะค่ะเมืองนอก จักว่าอ่าต้นไม้โค่นจักว่าลมฝนจักว่าอิหยังแหมค่ะ มื้อนี้บ่ฝนบ่ตกเนาะค่ะแล้วก็ บ่มีลมปานใดเนาะค่ะมีบ่มันก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าลมธรรมดาบ่เป็นตาย้านก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าผ่าดงเก็บเห็ดหาเห็ดไปนำกันค่ะ ย่างในป่าใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะ ไปหาเก็บเห็ดกันมื้อนี้ สิได้บ่เนาะไปลุ้นไปชมกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่แหละทางเข้าไปป่าก็ได้พ่อแม่พี่น้องถนนหนทางเพิ่นดีอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต้นนี้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปาดออกหลายคือเก่าจ้ะ ต้นนี้แหละที่บีพามาเก็บเนาะค่ะ เบิ่ง ออกหลายคักจ้า สิเอาแหน่จักหน่อยเอากระตาหมาน แหกหมานก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาล่ะสิเข้าป่าต้องหาเห็ดหมานก่อนค่ะ หมานหมานเด้อมื้อนี้ <laughs> หลายคนก็ถามบีมาเนาะว่ามันเกิดอยู่ในต้นหยังวะสิเนาะ มันเกิดอยู่จังใดสิมันเกิดอยู่ในต้นฮุลุนเดือนเนาะค่ะแต่ว่าภาษาไทยบีบ่ฮู้ว่ามันเป็นชื่อต้นหยังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นฮุลุนเดอที่อ่า เฒ่าๆแก่ๆแบบนี้ล่ะค่ะนี่ ขอนใหญ่ๆแบบนี้ล่ะมันเป็นเชื้อของเห็ดหูหนูเนาะค่ะ นั่นล่ะโอ้ยอันนี้ต้องเอาเบิดเลยเด้อค่ะ มันเป็นวุ้นติดกันหมดเลยค่ะ <laughs> กินได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลายคนก็แบบว่าคือฮู้ว่าเห็ดกินได้เบิ่งจังใดจังใดสินะคะอ่านหนังสือค่ะ ไผบ่ฮู้เห็ดประเทศใดซื้อหนังสือมาอ่านเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นความรู้ของเฮานำเนาะ อ้ายนี่เอาซ้ำนี่ก็พอจ้ะ เห็นพอเนี่ย บัดเพิ่นสิออกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนี่ก็ออกได้ค่ะ เนาะ <laughs> เบิ่นป้าเฮ็ดทั้งนั้นแหละเขาไปทางในนี่ค่ะ ป๊าดพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาทางนี้เพิ่นกำลังสิป่งสิออกเนาะค่ะกำลังเป็นจีหน่อยๆออกมาค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตายตายตายละ <laughs> ดอกนึงก็เอางอเพิ่นก่อนค่ะ เอาให้หมานกระตาหมานถุงมาก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยทางนี้เพิ่นกำลังสิออกจ้า เนี่ยตามต้นฮูลุนเดอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาป้าเบิ้งโลดจ้า มันก็สิออกในคอนไม้เฒ่าคอนไม้แก่แน่ก็ว่ากันไปจ้า นี่ในลักษณะเพิ่นสิออกนะคะ เพิ่นสิเป็นฝ้าขาวๆแบบนี้ขึ้นเลยค่ะนี่แหละต้นหุลุนเด้อค่ะ เห็นบ่เป็นฝ้าขาวๆเป็นเชื้อเห็ดขาวๆแบบนี้ขึ้นค่ะ ต่อไปเพิ่นก็สิโป่งออกมาเป็นเห็ดเป็นดอกเห็ดของเพิ่นเองตามธรรมชาติเพิ่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นั่นขาวๆนั่น เสื้อเห็ดแหละนั่น เนี่ยเสื้อเห็ดเพิ่นกำลังสิออกนี่แหละมันสิออกแนวนี่ตาม ต้นแบบนี้ล่ะค่ะนี่ บีก็สิถ่ายเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะก็มีหลายคนถามมาว่ามันเกิดในต้นหยังมันอยู่แนวใดจังใดจังซี่เนาะค่ะ มันอยู่ตามป่าแนวนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ นี่ไง พอเวลาเพิ่นสิเกิดเพิ่นสิเกิดแนวนี้แหละค่ะ นี่เห็นบ่ ดอกน้อยๆจังสิเกิดมาเลยจ้ะ ต้นหุลุนเด้อ ภาษาไทยบ่จักค่ะ <laughs> ข่อยก็บ่เคยเห็นอยู่อ่าภาษาไทยจักเทื่อค่ะ นี่เห็นบ่ ขอโทษขออภัยกล่องข่อยก็สิสั่นๆงึกๆงักๆค่ะ นี่ นี่ เห็ดหูหนูจ้า ป๊าดพ่อแม่พี่น้องต้นนี่เบิ่งติล่ะ หลายหลายค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังเป็นจีน้อยๆอยู่เนาะค่ะมื้อหน้าเฮาจังมาเอาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ป๊าดหลายคักค่ะ บ่คิดว่าสิมาเจอแนวนี้ค่ะคิดแต่ว่าป่าแห้งๆมันบ่มีหยังดอกเนาะ มันบ่เป็นตามีนะคะก็เลยบ่อยากเข้ามาเนาะ เข้ามาเห็นเข้ามาเบิ่งเพิ่นแล้วป๊าดป๊าด บ่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าสิมีเห็ดหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ป๊าดต้นนี้ก็หลายจ้าอยู่ข้างๆกันเลยกับต้นเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ไงต้นเมื่อกี้นี่ค่ะ ข้างๆกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ อู้เก็บเลยที่ละเฮาบาทนี่ ออกไปทั่วค่ะ อันเพื่อได้ออกเลยเพื่อนก็สีออกแนวนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นดงเห็ดเลย นั่นล่ะ หลายคักหลายแน่ค่ะเฮามาถึงมือแล้วมือนี่ โอ้ตาย นี่ เห็ดกินได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะเห็ดหูหนูบ้านเฮาคักๆนี่แหละจ้า แต่ละปีบีก็มาเก็บเนาะค่ะ ถ้าใครติดตามบีก็สิฮู้ค่ะ <laughs> นี่ เก็บเอาคักๆม่วนๆเลยจ้ะ อันใดดอกน้อยเฮาก็ปล่อยเพิ่นใหญ่เฮาจังมาเก็บค่ะ เนาะ โอ้ หลายๆเลยมื้อนี้ใส่ถุงผ้าค่ะบ่ได้เอากระตามา กระตามันติดอยู่ในรถสามีค่ะขี้คร้านเปิดเอารถขี้คร้านหลายอย่างก็เลยเอาถุง <laughs> ถุงผ้ามาเนาะค่ะ <laughs> เสียเวลาเวลาค่ะพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละเพราะว่ากระตานี่สิเอาติดไว้ในรถตลอดเพราะเวลาเฮาฉุกเฉินไปซื้อของอยู่ห้างนะคะบ่ต้องไปซื้อถุงในห้างอีกต่อไป ก็ใส่อันเอากระตาของเฮาไปซื้อเลยจังซี่นะคะนั่นแหละ พ่อค่ะอันนี้ปล่อยไว้เพิ่นเกิดใหม่เนาะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเห็ดหูหนูทั้งนั้นแหละค่ะนี่ อู้หลายอยู่เด้เนาะป่านี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศป่าไหมคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ติดกับถนนเลย <laughs> นี่ก็บ้านคนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้ว คิดว่าสิแล้วเร็วๆปีสองปีนี่แหละค่ะเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ บ้านเจ้าของบ้านหลังนี้เพิ่น friendly ค่ะ ไผไปไผมาเพิ่นก็คุยนำค่ะอันละ ป๊าดย่างมาทางนี้ก็หลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ค่ะ เพิ่นหัวแต่เกิดไปค่ะ เป็นจีหน่อยๆขาวๆกำลังสิขึ้นมาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้โตแล้วนะคะ เก็บได้แล้วดอกงามๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ดอกสวยๆเลยจ้า แบบนี้เขาต้องเอาค่ะ ไม่เอาไม่ได้ <laughs> มาเด้อใครอยู่เมืองไทยเมืองนอก เอิ้นทั่วโลกค่ะ ใครได้มาเบิ่งคลิปนี้มาเก็บ เห็ดกับสาวบียืนมาโลดค่ะยืนมือมาเก็บน้ำกันจ้า <laughs> เบิ่ง ใบไม้ก็สิบ่มีใบแบบนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ย่างมาเรื่อยๆก็สิมาเป็นห้องน้ำเนี่ยนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ห้องน้ำอันฝนเนาะค่ะน้ำเพิ่นตก น้ำฝนนั่นแหละค่ะ เพิ่นตกมาเอง น้ำอ่าธรรมชาตินะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าไหลยาวไปพุ่นละค่ะพุ่น เนาะเดี๋ยวเฮาย่างมาเบิ่งเห็ดอยู่นี่ก่อนค่ะ ปาดออกอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ไงเห็ดหูหนูของเฮาจ้ะ เห็นบ่น้อนี่ ได้จักดอกบ่นี่ อู้ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ขอโทษขออภัยทุกคลิปเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องกล้องเนาะ มัวแต่เก็บเห็ดเจ้าของกะ ส่ายกล้องไปทางอื่นจังสินะคะ <laughs> โอ้ย ปาดพ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้ก็หลายเด้อค่ะเนี่ย เห็ดหูหนูของเฮาทั้งนั้นแหละค่ะ ปาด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 เก็บเอาเก็บเอาเฮาบัดนี้ค่ะ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่คือเก่าล่ะค่ะ นี่ ส่วนมากเพิ่นสิออกมาเป็นแผงเป็นวุ้นติดติดกันเลยค่ะ นี่ นี่ ได้ทีละเน็ตละหน่อยไปเนาะจ้ะ กำลังสิเกิดหลายเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ว่าต้องดอกน้อยอยู่เนาะ เบิ่ง โอ้ ต้องรอสักพักพุ่นละค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งพุ่นเนาะ คันดอกน้อยเนี่ยนี่ประมาณเดือนหนึ่งพุ่นละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮาก็เอาดอกใหญ่ดอกเดียวนี่เนาะ นี่เก็บไปทีละดอกสองดอกนี่ละค่ะ หาเห็ดกะบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ก็มักแหม มักย่างไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดป่าบ่ฮู้ก็บ่ไปเด้อค่ะ อันนี้ป่าใกล้บ้านเนาะค่ะนั่นละ เลยมาย่าง แล้วก็ตรงตาไว้นำเด้อหาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบีสิพามาเบิ่งขอนนี่จ้า อันนี้มันเป็นหลุมลงเลยเนาะนั่นละ เบิ่งที่ละขอนนี่ก็ กำลังออกงามจ้ะ เนี่ย นี่แหละกำลังออกงามๆเลยจ้า เป็นขอนไม้เน่าแนวนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่นก็สิอยู่ตามนั่นนี่แหละแต่ว่าเราต้องตาดีเนาะค่ะ ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จนเน่าจนเละจนบานจนเปื่อยโอ้ย ป๊าดเสียดายเนาะดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆค่ะ เบิ่งติล่ะเน่าเปื่อยหมดค่ะ เฮาบ่มาเจอมาพ้อเนาะค่ะ บ่ได้แล้วซุ่มน้ำคักแน่ค่ะ ซุ่มน้ำโพดแล้วค่ะเปื่อยจังนั้นเพิ่นก็สิแตกเนาะค่ะ ปล่อยให้เป็นเสือคือเก่าอยู่นี่ล่ะค่ะ ดอกนี้ได้บ่โอ้ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ <laughs> ดอกนี้ได้ ว้าเสียดายเนาะ เบิ่งติล่ะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเสื้อค่ะ บ่ว่ากันค่ะ ซอยบ่ได้เฮาบ่เห็นเอง ได้อยู่จ้ะ เฮามาเอาขอนนี้ดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นี่เปื่อยหมดแล้วค่ะ ขอนนี้ยังได้อยู่จ้า นี่ ลูกเจี๊ยบก็กำลังสิออกหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้เน่าแล้วนี่ ลูกเจี๊ยบก็กำลังจะออกเยอะ นี่ เห็นบ่เนาะโอ้ขอโทษขออภัย มือบัง <laughs> จักว่าทายจักว่าเก็บขอโทษขออภัยเด้อลางเทื่อกะ บ่เห็นฮอดมือลางเทื่อกะบ่เห็นฮอดดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดขอนนี่ยาวมาฮอดพี่ค่ะ ยาวมาฮอดพี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ อืม นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้วเฮาก็สิเอาตามนิ่มนี่แหละค่ะ โอ้ เสียดายเนาะมาบ่ทันค่ะ ดอกงามก็ยังงามอยู่เฮาก็เอาดอกงามค่ะ งามงามค่ะดอกใหญ่ๆอวบๆ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ข้อยบอกแล้วว่ามาหาเห็ดต้องตาดีๆจ้า <laughs> สีเดียวก็ใบไม้ออดต้อย สีเดียวก็ใบไม้คอลอแคเลค่ะ นี่ ถ้าลมแห้งๆนี่ก็ เสียงลมเข้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะ โอ้ ได้อยู่จ้ะ เพิ่นอยู่ขอนไม้เพิ่นสิเปื่อยเร็ว อ่าขอนไม้ติดดินสิเปื่อยเร็วกว่าอยู่ต้นไม้ค่ะ เนาะนี่ นี่ เอาได้เลย ใส่ถุงหมาน ย่างมาทางหลังก็มาพ้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ขอนติดกันเลยจ้า นี่ อู้ อื้ออื้อ ม่วนคือหยังนี่ ย่างไปก็เห็นไปหนาค่ะ โอ้โอ้ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เออ อุ้ย อันนี้บ่เอาหรอกค่ะ เอาดอกเดียวทั้งนี้เนาะ นี่ อ้ายทางนี้ก็มีจ้า พ่อแม่พี่น้อง เห็นยังน้ำข่อยบ่ ทางนี้ก็มีนะจ๊ะ โอ้ขอโทษขออภัยผมข่อยเขา ขอโทษหลายๆจ้ะ ทั้งสิเก็บเห็ดทั้งสิดึงผมเจ้าของ <laughs> นี่อันนี้ยังอยู่จิ๋วอยู่จ้า เขาก็เอาดอกใหญ่พี่เนาะค่ะ ดอกน้อยเอาไปล้างมันก็ไปน้ำใบใหม่มันก็ไปน้ำ เอ่อ สกปรกหมดค่ะบ่เอาดอกน้อยเอาไปก็ บ่พอแขวค่ะ <laughs> เก็บเก็บเฮ้าบาทนี่จ้ะ โอ้ เก็บเอาจักหน่อยกับพ่อค่ะพ่อแม่พี่น้องข่อยบ่กล้าเก็บ มันงามโพดข่อยอยากเอาไปเบิ่ง <laughs> ผีบ้าแล้วเนาะครับ <laughs> อยากเอาไว้เบิ่งว่าซั่น ผู้เพิ่นถ่ากินน้ำเพิ่นกระถ่าอยู่เนาะค่ะสาวบีว่าสิว่าเอาไว้เอาไว้เบิ่งว่าซั่น <laughs> โอ้ข่อยอยากให้มันออกซ้อใหญ่กว่านี้ก่อนไหมค่ะให้มันออกเต็มที่ดอกเต็มที่ไหม ซ้อหนึ่งซ้อหนึ่งคือสิได้เป็นกิโลพู้นแหล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันละ เนี่ยโอ้ยงามงามงาม นี่ เราต้องเอาเบิดเลยเนาะซ้อนี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิออกเป็นวุ้นติดกันเบิดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ลมแห้งแล้วค่ะข่อยสิได้เมื่อแล้วข่อยย้านต้นไม้มันงวยค่ะ นี่ โอ้โอ้ยข่อยเห็นแดดข่อยมีแห้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง แดดออกมานาทีสองนาทีข่อยก็มีแห้งค่ะ ฝนตกอยู่เบิดมือเบิดเว้นไหมค่ะ บรรยากาศงามโหลดดอกคันแดดออกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปย่างเข้าป่าหาเห็ดนำกันค่ะ โอ้ยเมื่อยค่ะ บ่ได้ย่างขึ้นค่อยขึ้นโน่นก็เมื่อยได้เดียวนี้ <laughs> ใครแน่แต่ว่าได้เก็บเห็ด คันมาย่างซื่อๆบ่ได้เก็บเห็ดเห็ดบ่มีจักดอกแฮงสิเมื่อยตืมกว่าไป ไปคนนี้ค่ะ <laughs> โอ้ย เว้านำกันแน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เขียนคอมเมนต์มาแน่ ข่อยอยากอ่านคอมเมนต์ให้ข่อยมีกำลังใจนะจ๊ะข่อยไปหาเห็ดเนาะ <laughs> ข่อยหาเห็ดข่อยก็มีความสุขของข่อยแบบนี้แหละค่ะข่อยอยู่เมืองนอก <laughs> คนเบิ่งก็มีความสุขเนาะค่ะนั่นแหละ คนเฮาบ่ต้องคิดหยังหลายพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ยป่านี่มีบ่น้อแถวนี้จ้ะ งามงามเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข่อยสิแอบรูปก่อนเด้อบัดนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจ้า ลูกจิ๋ว กำลังสิเกิดหลายเลยค่ะ โอ้เสียดายเนาะ หาสักก่อนจักเดือนสองเดือนเขาจะมาเก็บไม้พ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้ก็งามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เขามาเก็บเอาจักน้อยจ้า ป๊าดข่อยบ่ได้เข้าป่านี่มาประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วจ้ะ แต่ว่ามันก็งามคือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เข้ามาเพราะหยังทำงาน แล้วก็ฝนตกค่ะฝนตกจะหาเข้าป่าเด้อค่ะ นั่นแหละ <laughs> ฝนตกอันตรายลมนี่อันตรายคักค่ะพ่อแม่พี่น้องลมเมืองนอกบ่คือเมืองไทยเด้อค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่โค่นได้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า ต้นนี้ก็หลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยเก็บมันมือเลยจ้า มาเด้อมาเก็บเห็ดกับสาวบีจ้า เป็นทางออกสิเมื่อล่ะค่ะ มาเห็นคอนนี่ก็โอ้โอเคเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่เอาเนาะค่ะมันน้อยโพด เดี๋ยวมาเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ นี่อุ้ยอันนี้นุ่มแล้วค่ะ นุ่มแห้งแล้วเป็นวุ้นแล้วเป็นเยลลี่เลยจ้ะ นี่ อึอึ เนี่ย <laughs> ในขอนไม้แบบนี้เพิ่นก็เกิดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยข่อยกันย่างไปย่างมาอยู่ บ่เห็นจักเทื่อค่ะมัวแต่มาพ้อมื้อนี้ จนว่าดอกเน่าดอกเปื่อยเนี่ยก็มีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ยังไม่สายเกินไปค่ะ เก็บได้อยู่เหมือนเดิมจ้า นี่ ดอกงามๆเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นฮอยหมาฮอยสัตว์ป่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาหาคุ้ยกินเนาะค่ะ นี่เห็ดหูหนูเราก็จะเกิดแบบนี้ล่ะค่ะ ได้อยู่ดอกหนึ่งค่ะ <laughs> ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะหนาๆเลยเนาะ หูนี่หูช้างค่ะบ่แม่นหูหนูแล้วค่ะ เฮ้ย ย่างไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้นี่ไงต้นนี้ก็ออกจ้ะ บีถึงบอกว่าถ้ามาหาใน พื้นดินแบบนี้ต้องเร่งดีๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ หลายคักค่ะ ผู้ จนว่าเปื่อยน้ำแล้วเนี่ย โอ้ยเปื่อยแล้วจ้ะ วุ่นแล้วค่ะ เปื่อยแล้วเขาก็สิเอาแบบเปื่อยนี่แหละเนาะ ดอกหน่อยก็ยามันค่ะ <laughs> มันเปื่อยเนาะ นี่ ออกเป็นแผงแบบนี้เลยค่ะ งามงามจ้ะ ลูกจิ๋วกำลังสิออกพ่อแม่พี่น้อง ขอนนี่ลูกจิ๋วหลายคักค่ะ เฮีย ลูกจิ๋วจ้าลูกจิ๋ว โอ้ยอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เจอกันคอนนี่เฮา แต่ว่าอันนี้บ่จิ๋วเด้อจ้าใหญ่แล้วอันนี้ปาดปาดปาด แต่สิอ่อนค่ะเก็บบาดนี้ โอ้ยดอกใหญ่คักค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันขอบอกว่าพอมือนี่คือเน่าค่ะ เน่าแท้ๆเพราะว่าฝนตกหลายโพด และนี่ โอ้ มันเป็นวุ้นติดกันเลยค่ะ นี่ เห็ดหูหนูกับเยลลี่คักๆนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ ต้องเอามาเมดเงาเมดกอเลยค่ะ <laughs> ปาดกอนี่ ย่ำเต็มเต็มจานอาญะค่ะ โอ้ นี่ อือ กองไว้ก่อนค่ะแนวนี้แหละบ่ได้เอาอันกระตามามันยากต้องเปิดถุงผ้าต้อง เปิดจังสันจังซีนไหมค่ะ อันละ อู้ย อันนี้ต้องเอาหมดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็น เงาเป็นบุญ เป็นซอไหมค่ะนี่ หาย ข่อยสิเมื่อแล้วเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า นั่นล่ะโอ้ย ค้อนเมื่อกี้นี่ข่อยบ่เก็บเนาะค่ะ อันละ เพราะว่าหยังเพราะว่าเห็นคนมาข้างหน้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสงสัยสิเป็นกรมป่าไม้เพิ่นมาเบิ่งเนาะค่ะ อันแหละบีก็เลยบ่เก็บ โอ้ยย่านเพิ่นว่าให้เนาะ <laughs> บีมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวบีสิเทให้เบิ่งเด้อจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วผัดลืมเอาขากล่องมาค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขากล่องอยู่อัน ห้องข้างล่างเนาะค่ะ บีเขาไปซักผ้าก็เลยเอาขากล่องว่างไว้อยู่หลังเครื่องซักผ้าลืมเอาขึ้นมาค่ะ <laughs> ก็เลย อ่าใส่มือจับเอาจ้ะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เนี่ยได้หลายเติบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องได้ประมาณสองโลพุ่นละจ้า เนี่ย เห็นบ่เต็มถาดเลยจ้า ขนาดเป็นแบบว่าเลือกเอาอันน้อยเด้อเนี่ย เออเลือกเอาอันใหญ่เด้อเนี่ย ถ้าเอาเมดจุดอกนี่ได้หลายกว่านี้เต็มถุงค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะจ้ะ ไปเก็บเห็ดม่วนๆนำกันจ้า